มันยังแม่ตู้สงสัยหยัง
ต้นนั้นว่านั่นบ่เฮ้ยต้นผักแคนใหญ่บ่เฮ้ย
ต้นยังสันสีม่วงเลย ฮะ
ต้นผักแคนใหญ่บ่
ว่าเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย
จังว่านี่เขามาปลูกแถวๆว่าต้นน้ำมันบ่ได้อิหยัง
บ่เคย ต้นนั้นน่ะ ต้นนั้นพักอันแกงแค้นใหญ่ไปตู้อ่ะบ่เคยเห็น
ก็บ่เคยเห็นมาจักสบายดีพ่อพี่น้อง
แต่ว่าเห็นต้นน้อยๆนะ
ต้นหยังบอกเลยเด้อ
อันเฮาฮักกินอยู่น้ำมันป่าน่ะเนาะ
แม่นคืออยู่ได้น้อยเลย
ต้นหยังอันนี้
แม่น
เนี่ย
สบายดีเด้อป้าดุง มาอีกน้ำตกที่สองพี่น้องเอ้ยเนาะ
ควรเที่ยวเนอนนี่
อยู่ใกล้กันแม่นสบายดี
โดยสบายดี
โดย
มาเที่ยวอีกวันหนึ่ง
สี่คนหาคนทั้งอนนท์พี่น้องเอ้ย
เด็กได้เพิ่นแหละ แมน
หาคนตัดยัง
เพิ่นไปก่อนเลยตัดฟาน
อ่านเบิ่งอยู่ตาดฟาร์มบ่
ตัดฟาน
ยินดีต้อนรับและสบายดี ตั
ตัดฟาน
ด พออ่านพานตัดพาน
เนี่ยเนาะ
ตัดพาน <laughs> ต้องสะกดเอาแล้ว
เราเนี่ยเนาะ
อันน่ะเฮียนอนุบาลสามนุน <laughs> แม่ตู้สะออนต้นอันนี้พี่น้องมึงแน่
เขาต้นเนาะ
ต่อยางขาวโอ้นี่ไม่ยางขาวได้นี่
ต้นอันนี้พี่น้องมึงแน่เธอเป็นต้นอย่างงามกันแล้วเนาะ
ไม่ยางขาว
ไม่ย่างขาวโอ้ยตรงย่างย่างขาวตัวเดียวนั่น
อืม บ่ผม
โอ้พี่น้องมึงแน่งามทางเข่าเนาะ สบายดีตาดฟาร์ม พานไหนพออ่านพานพานได้เนาะบ่แม่น พาม
พานบ่คือพานเดี๋ยว
ตอนอันต้นไม้ก็เขาเรียกว่าแม่บุญ
นี่จุดถ่ายรูปเลยเนาะโอ้ก่อนหน่อไม้อันนี้อู้งามแต่บ่คืออยู่หน้าเฮาแหม
อ๋อมันก็งาม
<laughs> บัดอยู่หน้าเฮาคือบ่ได้งามแบบนี้
ดีเพิ่นคือเฮา
เอาไปทางไหนนี่
จักได้อ่านเบิ่งก่อน
ต้นไม้ก็คือกัน
ฮะ สองพ่อลูกเพิ่นไปทางไหนเลยพุ่นเด้พุ่นน่ะย่างไปพุ่น
พูด พี่มันไปพี่
สาม ร้านอาหารอยู่นี่โซนที่ห้า ควรจอดรถสองบริการซื้อปี้ สามเรือเสาสี่ห้องน้ำหาอาหาร
ไปไหน
โอเคจุดชมวิว
มาพี่น้อง มาทางนี้บ่จุดชมวิว
มันมีมั้ย
เปิดพ่นสีได้นี่ ตะ เฮือนไทยพี่น้องโอ้งามเนาะ งามงามพี่น้องเอ้ย ทรงเฮือนไทยเนาะ แต่ว่าอยู่ประเทศลาวเฮาก็เป็นทรงเฮือนลาวพี่น้องเอ้ย <laughs> ก่อนหน่อไม้ไผ่คำพี่น้อง อ๋อบัดมาอยู่สถานที่ท่องเที่ยวมันงามเนาะพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ไผ่คำก็ได้ บัดอยู่หน้าเฮาเด้อเอาโยงเอาเย่งอยู่เฮาบ่ได้แต่งมันเนาะ เฮาบ่ได้แต่งมันเด้เนาะ มันบ่งาม ตาดอันเฮาเข้าตะบิดน่ะเป็นตาดเยื้องพี่น้องเอ้ย อันนี้มันนี่ตาดฟาน
พักกันแค่ใหญ่
แม่นหยังแม่
บอกกกนี่
ตู้สะอ่อนพากันแค้นใหญ่
กกพักกันแค่ใหญ่ข่อยเบิ่งคักแล้ว บ้านเฮา
คือกันเลยกับอันผักกันแค้นอันเฮาฮักกินอยู่ดงอะเนาะ
แม่นกกพักกันแค่ใหญ่อันนี้น่ะ
อันนี้หวายบ่แม่โอ้อันนี้กกอันนั้น
บ่แม่น กกอัน มันเขี้ยวหมากเพิ่นนั่นเด้หมากเป็นซ้ำนิ้วโป้มือ
กกหมากบ่ แต่ว่ามันบัดบ่งามมันแหล้วเนาะ
แม่น
มันโมงำมันเด้
ก็
เออ ว้า อานนท์สบายดีสบายดีป้าลุงนะลูก ไปเลยพี่น้องตื่นเต้นไปเลย
สบายดีปะลุงนะแม่
สวัสดีป้าลุง
โดยอานนท์มา
สวัสดีป้าลุง
เอ
เด้อเด้อ
้ย
เออมื้อนี้ได้มาน้ำตกสมใจเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
สองหม่องเลย
ว่านี่เพิ่นบ่ได้ตาม นั่นเพิ่น
พ่อแม่
แนวอยากมาตั้งแต่อยู่เฮือนพุ่นเนาะน้ำตก ปกติเฮาก็ต้องมานี่ก่อนเด้อเนาะ
โดย ไม่ได้ไม่ตู้ ได้หม่องเมื่อยแล้วบ่
บ่ได้เมื่อย <laughs> บ่ได้ยอม
ยังสู้ได้อยู่แม่นบ่
ชื่อไรสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โดย
ไปสองมือ
สองมื้อแล
สองมือ้สามมือดีแล้ว
ว สองมื้อเนาะอันที่ว่าพาเลาะอีหลีนะ โอ้รูปนี่งามแท้ศิลปะเลยนี่เนาะศิลปะลาวเฮาได้นี่พี่น้อง โอ้ที่ว่าเป็นเสื้อแบบอันชาวเผ่าเนาะ ชนเผ่าบ่เพิ่นฮ้องเว้าชาวเผ่าติ <laughs> มันนอกแฮงอีหลีเนาะ โอ้อยู่นี่เป็น อันนี้สิเป็นชนเผ่าของบ้านเพิ่นได้นี่เนาะมีเก็บกาแฟพี่น้อง พาดบาบเอาบ่นี่นะวาดเอาบ่นี่นะ โอ้ภาพวาดคือมางามคักแท้คือมาโดดเด่นคักแท้ คือสิโดดออกมาเลยเนาะ อืม เอกลักษณ์พี่น้องเอ้ย มีกาแฟ โอ้ มีอัน นี้อีกอันนี้ มีฮอดกระรอกกระรอกพุ่นน่ะ มีนกอีก
อานนท์
เอ
อานนท์มาบ่แต่ถ่ายรูปใช่บ่อานนท์
อ เนาะถ่ายรูปก็ได้เด้นี่เนาะ
ผู้เพิ่นกลับไปพุ่นคือเก่าบ่
นี่ จะว่าอันสาวอยู่นำ อันเงินใบพันทำจัง
แม่น
<laughs> คือแท้เนาะเอกลักษณ์เลย
เนาะคือเนาะ ผู้เพิ่นกลับขึ้นพุ่น
เออ
อานนท์น่ะนะ
ป๊า โต โอ้ลงคือกันอันนี้เนาะ นึกว่าสิบ่ได้ลงหั้นน่ะนึกว่าเพิ่นว่า
ตัวนี้แห้งคลินิกเลย
พี่ดูพี่
บ่แซน ได้ย่างลงคือกันเลย
เอานู่นมานู่น อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งพอลงไปมามาก่อนเพิ่งถ่าก่อน
ลงไปใหม่ๆก่อนอย่าพาวลงลูกอย่าพาวลง
พี่มาพี่มาพี่
อย่าพาวให้พอลงใหม่เบิ่งก่อน
พี่มานั่งพี่มานั่งพี่
เด็กน้อยลงได้บ่
มันตุ้มต้ม
เป็นแนวใดคือได้ขึ้นมาฮอดไส
พอทันได้หาลุมหามันบ่ได้ลงอันนั้นเอง
อ๋อ ลงฮอดหันแล้วก็เพิ่นให้ส่องเบิ่งซื่อๆอ๋อ
ว่าสิไปเบิ่งทางเพิ่นขึ้นสลิงกันนี่วะ
โดย
ได้ยินเสียงอี
โอ้ยเพิ่นว่าคือคนตุ้มต่ำแท้บาดนี้เพิ่นว่าเนาะ
บ่
อุ้ยแม่ดูนุ่งเสื้อแขนยาวบักหลาถูกต้อง
เออ
นี่หนาวดูดู
หนาวแล้ว <laughs> เพิ่นได้ลงไปส่องเบิ่งอยู่พุ่นได้อยู่แต่ว่าให้เพิ่นขึ้นมาก่อน
อ๋อ
เปลี่ยนคิวกัน
ตัวนี้
เห็นบ่ลูก โอ้
เฮ้ย น้ำคือสีขาว เฮ้ย มันไกลบ่
กะอันเดียวกันหั้นแหละ สีขาวหั้นแหละเนาะ
มันเป็นหมอกแล้วเนาะ เจ้าเบิ่งคักๆ ในน้ำหั่น
เอ้า มัน
มันไกล
ละอองมันเด้ เฮาเห็นละอองมัน คือตัวนั้นเฮาอยู่ใกล้นะ เฮาถืกละอองมันน่ะนะ อันนี้บัดเฮาเห็นละอองมันเลยว่ามันเลยคืออัน งามบ่นนท์ งามบ่
คอนตุ้มๆ
โอ้ อยู่ดุมนะ คอนตุ้มๆ เลย
อยู่ดุมนะ มันคอน
เพิ่นลงไปเบิ่งได้อยู่ ลงไปเบิ่งได้อยู่ เพิ่นเบิ่งแต่อยู่หั่น บ่ได้ไกลปานใด ให้แม่ตู้ยุบลูก ตู้จับ จับแม่ตู้ลง จับฮาวลงเด้อ อายุมีตะนางเนาะ โอ้ ลงมาลุ่มพี่บ่มีตัวนี้
นี่ลงนี่ซื่อ เพิ่นอยากลง
โอ้ สูงตัวนี้เนาะ อานนท์ก็อยากลงมาเบิ่งคือกันเนาะ <laughs> ได้มาฮอดแต่ว่าเนาะอานนท์ ใช่ เพิ่น โอ้ เพิ่นขี่สลิงไปพู้น อุ้ย หวาดเสียวนำเด้ พู้นเด้ ไปแล้วพู้น พู้น พู้น
แม่นๆ นะ
แม่น
เนาะ เออ เพิ่นขี่บ่ลูก
<laughs> หลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ท่องเที่ยวกันเรื่อยๆ เนาะ
เด้ๆๆ นู่น เบิ่งเด้อ ตอกสอด
โอ้ ไกลเติบซะเนาะ เฮาแนมไปเห็นนั่น เฮาแนมไปเห็นน้อยๆ หนึ่งเนาะ ไกลเติบซะนี่ โอ้ พี่น้อง ตัวนี้อยู่เลิกเนาะ เป็นลงเลิกเลยตัวนี้
ค่อยหมุนนะแต่นี้
ตัวนี้เลิกเนาะ ตัวนี้บ่คือตัวนั้นเนาะ
แต่ว่ามันจะเป็น
เออ แล้วคอยเบิ่งเอา
ไกลอีหลีหน่อยเอ้ย คอยจะพ่อไปเห็นพอ
โอ้ ลงมาแต่ภูเขาพุ้นเนาะ ตัวนี้ตาดพานพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย เบิ่งแน่ คนขี่สลิงน่ะ สมุดนี่เบิ่งแน่ <gasps> ไกลเติบเลยนี่เนาะ โอ้ย หัวใจตกหว่ำเลย เป็นแนวใดลูก หึ ตัวนี้กับตัวนั่น ตัวใดงามลูก ตัวใด ตัวใดงาม ตัวนี้กับตัวนั่นนะ ใดงามกว่ากัน ให้คะแนนตัวใดเนาะ ตัวนี้บ่
ตัวสองอัน
โอ้ ตัวสองอันนี้ <laughs> ตัวนี้งามกว่าอนนท์วะ เออ
อยากลองเหรอ นี่พี่น้องเนาะ น้ำมันเป็นน้ำตกตาดพานเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่นี่กับมุมหนึงพี่น้องเอ้ย โอ้งามงามพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่นี่งามแต่ว่า เพิ่นบ่ได้เฮ็ดทางให้คนลงไปเบิ่งใกล้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเป็นตาย้านเนาะ เป็นตาย้านแฮง เป็นเฮ็ดทางลงไปชมวิวอยู่หันหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ย
ดูน้ำตก พานเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เข้ามาฮอดหม้องน้ำตกพี่ก็มี ร้านกับข้าวเด้อพี่น้องเอ้ยนะเนาะ ผู้ใดหิวข้าวหิวน้ำก็แวะกินได้เลย โอ้อยู่นี่เป็นจุด โดดสลิงอยู่นี่เนาะ อ๋อ ผู้ใดอยากโดดสลิงพี่น้องเอ้ยมาโดดอยู่นี่ขยะลูกว้ายอย่าไปจับอย่าไปจับ <laughs> พี่ลูกไปนั่งใกล้แม่ตู้พุ่น
บ่เห็น
พุ่นไปนะแม่ตู้มันเห็นน้ำตกลูกละ ถ้าเบิ่งเด้อเพิ่นสิโหลดสลิงเลยลูกเด้อ ถ้าเบิ่งเพิ่นโหลดสลิงผ่านมานี่เด้อ
อุ้ยอย่าไปขึ้น อย่าโลดอันนี้ โอ้ยขี้เดียดลูกอีนี่ได้
โดดพุ่นลงยืนนิ่มเนาะ
โอ้มุมนี่งามพี่น้อง
มุมนี้งามเลยมุมนี้พี่น้องเอ้ย
จากลงมาลูก
เออแต่น้องอยู่ยืน
อ๋อเพิ่นผู้ใดโหลดสลิงแม่นมาโดดอยู่นี่เนาะ
ก็มันเลยเนาะสลิงนี่
บ่อยากโดดบ่บ่แซน
โอ้บ่กล้าดอกไป เบิ่งซื่อก็พอแหละ
ขอยย้านความสูงขอยย้านหัวใจเต้นมันรัว
เบิ่งซื่อก็พอใจแหละพี่น้องเนาะบ่จั่วบ่กล้าเสี่ยง
บ่กล้าเสี่ยง
ผู้ใดอยากกินกาแฟก็ได้ได้
อ๋ออยากซื้อป่ะไปซื้อซั่นลูกซื้อหยัง
ไปแม่ก็เนาะ
ป้า ทุยหวาดเสียวนำเลย
เจ้าของเพิ่นก็รักนี่แหละ
โอ้
แม่เป็นไปได้ไปก่อน
แม่
อ๋อผมไปเลย
อุ้ย
ใครอ่ะ
ผู้นั้นแล่นไปบ่เห็นเลยเนาะสุดเลย ว้ายเจ้าของเพิ่นว่านั่นน่ะ
ไปแบบสบายสบายเล้ยเนาะ
โอ ยไปแบบสบายอีหลีนี่
โอ้ตาย โอ้เสียใจเด้
โอ้ยหวาดเสียวเลย
ย่างไปน้ำอีกบ่
<laughs> ย่างไปเนาะ
เห็นบ่นั่น
โอ
โอ้ห้มุนได้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ย
คือเฮ็ดหมุนคืนมาเบิ่งก็ได้
เอาไหมตัวหมวกลาน
มาใส่หัวมันเย็น
คนหน่อยมาเบิ่งสลิงตื่นเต้นแล้วบาดนี้ <laughs> เย็นเนาะอากาศเย็นเนาะ
โอ้ก็ฮอดพุ่นเลย
นั่งนั่งเออนั่ง
เออ
แป๊บเดียวเองเนาะ <laughs> บ่ฮอดนั่นนาที
เนาะมันก็ไวเนาะ
เห็นว่าจังหน่อยเพิ่นมาได้นี่
เพิ่นมาเพิ่นเมื่อพุ่นเลยไปอย่างเนาะโค้งไว้พุ่นเลย
บ่กลับมาอยู่
อันนี้จะเป็นอีกมุมหนึงพี่น้องเอ้ย แนมลงไปเด้อเลิก น่าเบิ่งอยู่ทางเทิงก็ยังเสียวเลยเนาะ
เนาะเชิญได้สิว่าโหลด <laughs> ว่าโดดนี่โอ้ย
แต่ว่ามันก็บ่หล่นแล้วใช้เวลาบ่โดนปานใดครับเนี่ยแต่ว่ามันก็ฮอดแต่ว่าย้านเนาะ
แป๊บเดียวผู้ดีใจขาดวางชีวิตนี้
<laughs> อันมองอันนี้นี่นะมองอันยืนสิเกาะสลิงนี่แหละติ
แต่ขนาดยืนซื่อก็ยังย้านเลยเนาะขาสั่นเลย เออ
โอ้ยถ้าว่าใจกล้าก็อยากขี่อยู่แต่ว่ายันแบบว่าเฮามาเป็นลมเป็นหยังอยู่กลางทางหั้นนะ
แสนบาทข่อยจ้างเจ้าขี่ไป
ไปลองดูก่อน
ไปลองอยู่นี่ยังบ่เอาแล้วข่อยบ่ได้เอาเลย
โอ้น้ำตกพี่น้องมึงแน่แนมลงไปลุ่มพุ่นนะ เป็นสายลุ่งเลยพี่น้องเลยเนาะ ปะทะกันกับแดด น้ำปะทะกันกับแดดเป็นสายลุ่งเลยพี่น้องเลย สีแดงกับสี เขียวเนาะปะทะกันพี่น้องเอ้ย
ไม่ใส่เรื่องเลย
งามงามพี่น้องเอ้ยเป็นบุญตา
ยังไม่ไป
ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะจากมื้อใดยามใดบัดนี้จังสิได้มาอีกพี่น้องเอ้ย
มาตกของเพื่อบ่
ป้าใจกล้า ทำใจกล้าก็อยากโดดสลิงอยู่ปะลุงอะใจบ่กล้าเนาะ เพราะว่าเป็นคนย่านความสูงนะพี่น้องเอ้ยพากันขึ้นอัน วัดสะเหล่ามื้อนั้นก็ขึ้นไป เห็นความสูงหน่อยนึงแหละ หัวใจสั่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยโอ้เพิ่นตีโค้งไปพุ่นตีกลับมานะมาแล้วกันเนาะตีกลับมา
อ่ะเรื่องเห็นบ่เพิ่น
โค้งไปพุ่นแล้วก็กลับมาบัดนี้โอ้ฮะเลฮะเลมันมีสายกลับมาอยู่ฮะเล โอ้แนมไปเห็นพอดีซ้ำมุดเนาะ เออ งามหลายพี่น้องเอ้ย ไปวันนี้พี่น้องเอ้ย พากันออกไปวันนี้เนาะ ออกแล้ววันนี้ สถานที่หมองนี่สิบ่อยู่ใกล้น้ำตกปานใด ปาลุงเลยเนาะเพราะว่าบ่คืออยู่ตาดฟึไอตาดแยงเนาะ ตาดแยงนะสิอยู่ใกล้น้ำตกแห้งตัวนะ อยู่นี่นะได้แนมเบิ่ง ไกลๆเพราะว่าเป็นน้ำตกสั้นเนาะ สั้นๆพี่น้องเอ้ย
นี่บ่สลิง
หากอยู่นี่มันมีสลิงถ้าผู้ใดอยากโดดสลิงเนี่ยแม่นมาพี่
พี่น่ะน้อยเพิ่นโหลดมาพี่น่ะ
อันนี้ทางมานะเนาะทางขึ้นทางกลับมาตัวนี้ ตัวนี้ทางกลับมาจากอันสลิงหันนั่น
แม่นนี่น่ะเนาะ
<laughs> กลับมาหมองเก่า
ฮอดแล้วบ่เสานี่
โอ้ยหอดแล้วเพิ่นก็ขึ้นแล้วเนาะไป อันเพื่อไปแล้วก็กลับมาร่วมกันนะบ่ฮอด3 นาทีซ้ำปีวบิวไป
อยู่เพ่หน่อยเอ้ย ว้าผู้น่ะผู้ตัวผู้ว่าพี่ พี่อ้อมเลยเนาะ
แม่น โอ้ นี่มันเป็นห้องพักเนาะเนาะ
ห้องพักเวลา
เป็นห้องพักไว้ผู้ใดอยากพักอยู่นี่เลยนะพี่น้อง เป็นห้องพักเลย ตื่นเช้ามาแล้วก็เห็นเลยสิเนาะ บรรยากาศ
มา มา มา
เย็นสบายพี่น้องเอ้ย ช่องสีเห็ดหอนเกิดจ้ะ
งามน่ะเนาะ
ยามนี้คือกันแหละน่ะ เย็นจ้ะ
เห็ดปวกไงเนาะ
มา มา พี่น้องเอ้ย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปกะ ถือว่าได้มาเที่ยวนำกันเนาะ บัดนี้จักถึงบันไลยามใดแต่บัดนี้พี่น้องเอ้ย จังสิมีโอกาสได้มาอีก อันนี้กะเป็นจังหวะแบบมาส่งลุงพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็พากัน จังหวะอานนท์หยุดโรงเรียนนำเลย ก็เลยว่า อ้าว ไปพาไปเบิ่งน้ำตกว่าซั่นนะ พอเพิ่นว่าสิมาเบิ่งแต่น้ำตก บัดมาแล้วบัด <laughs> เขียนเบิ่งกันนำอันสาวสิริเพิ่นว่า เออ อยู่ใกล้กันสองหม่อง ก็เลยว่า มาแวะนี่นำเลยสองหม่อง อยู่ใกล้กันพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่นี่กะเป็นห้องพักเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากมานอนอยู่นี่เลยก็ได้เนาะ มานอนตื่นเช้ามาก็เห็นน้ำตกเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยู่หม่องห้องมันมีห้องพักน่ะคือ น้ำตกตาดพามเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าน้ำตกตาดแยงน่ะบ่มีห้องพักพี่น้องเอ้ย เฮาต้องมาพักอยู่นี่ แต่ว่าบ่ได้ไกลกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เดินทางบ่ได้ฮอดอัน 10 นาทีซ้ำพี่น้องเอ้ย ก็ฮอดแล้วเนาะ บ่ได้ก็บ่ายออกจากหั้นแล้วก็มาเข้านี่พี่น้องเอ้ย
เออ จะวิ่งมาเดี๋ยวเห็นเลยว่าอยู่จวดไปหันออกมา
ไปหันออกมานี่ ลงมานี้ แม่น
มีน้ำตกนี่
น้ำตก นั่นก็เป็นห้องพักพี่น้องเอ้ยเนาะ ห้องพัก ผู้ใดมานอนอยู่นี่ก็บรรยากาศดีอยู่ แต่ว่าเรื่องราคงราคานี่ก็คงสิหนักเติบอยู่พี่น้อง <laughs> คงสิแพงอยู่
น่ะมา
แม่นแน่น่ะ ป้า เสียงมาให้กว่าเสียงเครื่องบิน
เออ
เห็นแวบๆ
หากะมาเบิ่งช่องมันก่อนนะ
เอ้า พี่ตู้อยากเบิ่งเพิ่นมาฮอดสลิง บ่เห็นหรอก ผู้ว่าเพิ่นอยู่พุ้นเด้ บ่องเฮาย่างกายมากี้นี่เด้
นี่เด้เพิ่นกายมานี่
กายมาแล้วเพิ่นไปบ่องอันเฮาย่างกายมากี้นี่เด้
น่ะสุดเลยเนาะ
สุดแล้ว สุดอยู่นี่แล้วก็ออกขึ้นเลย
เออ มาแล้วนั่น
มีสองคนบ่
มีสามนี่
มีสามบ่
ผู้ปกครองสอง
โอ้
นี่เด้
ใช่
น่ะ นี่อีมาหั่นน่ะ เขาว่าอยู่ท่านน่ะฮอด
ป้า ให้กว่าเสียงยนต์เนาะ
ฮะ น่ะ น่ะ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 
โอ้ แม่เพิ่นประกบเลยเนาะ
ประคองเลยนะ ย่านแฮงบ่จักบาดนี้
<laughs> แม่นแบบว่าลางคนไปรอบแรกอาจสิไล่ แต่ว่ารอบกลับมาแล้วเพื่อสิกลับมาไล่ยันตกใจ
ยังพอประคองมาเลย
ประคองมาเลย ประคองคู่กันมาเลย
คือสิเป็นลม
โอ้ย เนาะพี่น้องเอ้ย อยากแบบเห็นเพิ่นก็บาดเสียวนำแล้วหั้นนะ
ประคองมาเลย
คือสิให้ไปแบบไปขี่คือเพิ่นนี่บ่ได้ดอก เพิ่นย้านความสูงพี่น้องเอ้ย เป็นคนโลกย้านความสูง โอ้ อยู่นี่ก็เนาะ ตัวนี้แบบพักแบบมาเป็นกลุ่มเลยเนาะ <laughs> มาพักอยู่นี่
มีหมา
เอาพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็แบบเบิ่งนำกันแบบช่ำๆเลยเนาะ ยาวๆเลยพี่น้องเอ้ย <sighs> ย่างออกมาแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วเนาะ อันนี้ก็สิพากันกลับแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยพากันออกบัดนี้เนาะ ไปซะพี่น้องเอ้ย พากันเดินทางกลับเลยบัดนี้เนาะ ทางแม่น้องอานนท์ก็สิได้ขออนุญาตจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คลิปมาเที่ยวก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปมาเที่ยวก็เป็นคลิปสุดท้ายนี่แล้วเนาะ บัดนี้เฮาก็สิพุ่นแหละพ้อกันอยู่บ้านบัดนี้พี่น้องเอ้ย โดยขอบบุญขอบคุณ FC เบิดสุขุสุคนเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยได้มาเที่ยวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงแล้วก็มาเที่ยวประเทศลาวนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย เอาคลิปนี้ลำลาไปแล้วเนาะ สบายดีป้าดุง บ๊ายบายพี่น้องเอ้ย